เริ่มต้นวันนะคะด้วยกาแฟจอยขาดกาแฟไม่ได้ วันนี้จอยสั่งเบเกลและก็ครีมชีสเป็นอาหารเช้า วันนี้จะพามาที่สาขานี้นะคะ ส่วนมากจอยจะมาประมาณทุกสองสัปดาห์นะ สังเกตเห็นได้ว่าไม่ได้มีแต่จอยคนเดียวนะคะ ที่ลากกระเป๋า มีฝรั่งเขาลากกระเป๋ามาซื้อของเหมือนกัน ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็คือร้าน Goodwill เป็นเสื้อผ้าบริจาคนั่นเองนะคะ สินค้ามีทั้งมือหนึ่งและก็มือสองที่สำคัญ ถ้าอยากได้ทำกำไรดีๆนะคะ จอยแนะนำให้เรียนรู้แบรนด์สินค้าเยอะๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถทำกำไรได้เยอะนะคะ พอเข้ามาเนี่ยจอยก็จะมาเลือกเป็น blazer ก่อนนะคะ ช่วงนี้เราจะเริ่มเข้าช่วงหน้า fall แล้วก็ winter นะคะ สไตล์ blazer เนี่ยจะขายดีนะคะ เหมาะสำหรับคนใส่ไปทำงานนะคะ แล้วก็สาวๆอเมริกันส่วนมากอ่ะจะชอบใส่ blazer กันนะ ตัวนี้โชคดีมากเป็นผสมหนังนะคะ ของใหม่แต่ว่าไม่มีป้ายราคา ราคาเพียงเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเท่านั้น พอดูเสื้อ blazer เสร็จเนี่ย จอยก็พยายามมาเลือกชุดเดรสนะคะ เพราะว่าจอยสังเกตได้ว่าช่วงนี้ร้านของจอยเนี่ย ชุดเดรสไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมาหาชุดเดรสเพิ่มนั่นเองนะคะ สินค้าที่จอยจะหาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์สี colorful ที่ยังจะขายได้ช่วงหน้า summer นะคะ และก็มองเสื้อผ้าที่จะขายช่วงหน้าฤดูต่อไปก็คือหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหิมะช่วงหน้า snow นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าจอยจะได้แบรนด์อะไรบ้างนะคะ แต่ที่เลือกเลือกดูนะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรถูกใจเท่าไหร่เลยนะคะ เรามาดูแบรนด์นี้กัน แบรนด์นี้คือ Princess Polly เป็นแบรนด์มาจากทางออสเตรเลียนะคะ จอยเคยขายได้แนะนำนะ ใครเจอของใหม่ลองหยิบมาขายดูขายได้ อันนี้จอยชอบนะ แต่ว่าขายไม่ค่อยดีนะ แบรนด์นี้ขายไม่ค่อยดี ราคาซื้อมือหนึ่งก็ราคาแพง จอยเคยขายชุดแนวๆนี้ได้เป็นของใหม่ขายไปประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ตัวนี้ถ้าอยู่ในสภาพดีเนี่ย จอยจะเลือกหยิบมาเพราะเป็นสไตล์สกูบ้าเดรสนะคะ ต่อมาช่วงนี้พยายามมองหาสีเขียวโทนนี้กันเอาไว้นะคะ จะขายดีช่วงหน้า Fall Season นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างซีดนะคะ ค่อนข้างซีดเนี่ยจอยเลี่ยงที่จะไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่าอยากทำกำไรเยอะๆนะคะ พยายามเลือกซื้อเสื้อผ้าเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเอาให้เหมือนใหม่ ที่สุดนะคะ อันนั้นแหละมันจะทำให้เราเนี่ยขายได้ง่ายแล้วก็ได้กำไรดีด้วย ตรงนี้จะเป็นสไตล์กระโปรงนะคะ กระโปรงจะราคาเดียวหมดเลยก็คือ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า หนึ่งเหรียญเทียบเท่ากับ สามสิบห้า บาทนะ อันนี้ของใหม่พร้อมป้ายราคา แบรนด์คือ Rachel So มีคนเคยขายแล้วประมาณ สามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ เลือกมาค่ะของใหม่นะ ของใหม่แต่ว่าในราคาที่ถูกแบบนี้เอาแบรนด์นี้ก็ดีนะ เอช ดี in Paris นะ เป็นแบรนด์ขายอยู่ใน Anthropologie แต่จอสังเกตดูแล้วช่วงยางยืดค่อนข้างยืดเลยไม่ได้เอามา แบรนด์นี้หาซื้อได้ในร้าน Marshall เห็นไหม Marshall เขาบริจาคมาเขาขายอยู่ที่ ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า แต่เราเลือกซื้อใน Goodwill นะ สี่เหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้น ต่อมาอันนี้คือ Lilly Pulitzer นะคะ จะเป็นสไตล์เหมือนใส่คลุมเวลาเราใส่ชุดบิกินี่นะคะ สีนี้เป็นสีที่จะต้องหยิบมาขายช่วงนี้นะคะ หนังบาร์บี้กำลังฮิต เราต้องมองหาโทนสีชมพูมาขายนะ เจอตัวเดียวไม่พอเจอหลายตัวเลยค่ะ สไตล์โทนสีชมพูนะคะ อันนี้คือสินค้าทั้งหมดที่แม่ค้าหาได้ เดี๋ยวขอเช็คสินค้าและกลับบ้านมาดูกันว่าแม่ค้าได้อะไรบ้าง แม่ค้ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่วงรีวิวเสื้อผ้ามาดูกันว่าจอยได้อะไรมาบ้างนะคะ จอยแวะไปมาด้วยกันทั้งหมด สอง ร้านวันนี้แท็กป้ายสีแดงค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รู้สึกว่าจอยจะมีลดอยู่ประมาณสัก สี่ ตัวได้นะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง มาตัวนี้ ตัวนี้คือแบรนด์ Banana Republic นะคะ เป็นของใหม่นะ ราคาป้ายอยู่ที่ แปดสิบห้า จอยน่าจะตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นะคะ ตัวกระโปรงเนี่ยจะคล้ายๆกับทรง paper bag เนาะ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณเข่านะ ตัวเนี้ยได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ คือจอยเนี่ยไปช้อปปิ้งร้านมือสองเนาะ ร้านมือสองที่อเมริกาเนี่ยไม่ใช่ว่าไปแล้วจะเจอแต่ของมือสองนะคะ ไปก็เจอแต่ของมือหนึ่งด้วย มีทั้งมือหนึ่ง มีทั้งมือสองนะ มีตั้งแต่แบบสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้า no name นะคะ ก็เราต้องเรียนรู้แบรนด์เยอะๆนั่นเองนะ อันนี้คือคือปัจจัยหลักสำคัญเลยที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนยังจอยเนาะ อันนี้คือแบรนด์ Lilly Pulitzer ค่ะ ตัวเนี้ยเออเจ้าหน้าที่เขาคิดแค่สามเหรียญเก้าสิบเก้า เขานึกว่าเป็นเออชุดนอนนะคะ สไตล์เนี่ยคล้ายๆเหมือนแบบอินเดียเลยนะ ก็จอยว่าน่าจะขายอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ เออแบรนด์นี้อ่ะให้ดูป้าย ไม่อยากจะออกเสียงเพราะว่าน่าจะออกเสียงผิดนะคะ อันนี้คือด้วยโทนสีเนี่ยเหมาะที่จะขายช่วงหน้า fall นะ ช่วงหน้า season ต่อไปก็จะเป็นลายประมาณแบบนี้จอยได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เป็นเสื้อจอยว่าน่าจะขายอยู่ประมาณ สี่สิบ เนาะ ถ้าใครไปเจอเป็นกางเกงยีนนะ กางเกงยีนขายได้ราคานะคะ ของมือสองเนี่ยก็ ห้าสิบ เหรียญก็ขายได้ ถ้าเป็นของมือหนึ่งก็ประมาณ ร้อย เหรียญเลยนะ ต่อมาช่วงนี้จอยเริ่มมองหาเสื้อผ้าที่จะขายช่วงหน้า fall แล้วก็ช่วงหน้า winter นะคะ ก็เจอกำมะหยี่นี่เป็นสไตล์ผ้ากำมะหยี่ สไตล์ผ้ากำมะหยี่แบบนี้ก็จะขายได้ช่วงหน้า winter นะคะ ก็คือคนใส่ไปออกงานนะคะ แบรนด์ก็คือ Mango นะคะ คำย่อคือ เอ็ม เอ็น จี ค่ะ Mango แล้วเป็นของใหม่ด้วย เอ่อ Mango เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันกับแบรนด์ Zara นะคะ เผื่อใครไม่รู้จักเนาะ ตัวนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ชุดเดรสว่าเอ่อของมือหนึ่งไม่น่าจะเกินจาก ห้าสิบ เนาะ แต่ก่อนอะ Zara แล้วก็ Mango เนี่ย เออ ราคาขายเนี่ยแพง ช่วงเนี้ยราคาเขา drop ลงนะ แต่ว่าของ Mango เนี่ยราคาขายแพงขึ้น ถ้าขายในแบบว่าในในออนไลน์ใน store ของเขาเนาะ บางรุ่นอะขายร้อยกว่าเหรียญ ตั้งแบบ ร้อยยี่สิบ เหรียญ ร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ แบรนด์ Mango เนาะ ต่อมาอันนี้คือ Karl Lagerfeld ค่ะ แบรนด์นี้จอยขายได้เรื่อยๆนะ จอยซื้อมาก็ขายหมดแล้วนะคะ แล้วอันนี้ไปเจอเป็นผ้ากำมะหยี่โทนเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ สีกรมท่า เรียกว่าสีกรมท่าดีกว่าจ้ะ อันนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็ช่วงปลายก็จะเป็นแบบระบายแบบนี้นะคะ ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ตัวนี้ เออ Marshalls บริจาคมาค่ะ ขายอยู่ในร้านเนี่ย ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็แบรนด์เป็นอันนี้ เนี่ยนะ ปึ๊บ อ่ะ แบรนด์เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสไตล์โบโฮนะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยก็น่าจะตั้งราคาประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้เป็นกางเกงแบบว่า casual minimal นะคะ แบรนด์คือ ซี แอนด์ ซี California เป็นของใหม่ค่ะ ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ เออ เป็นทรงขาบานด้วย จอยก็จะขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้เลอะ เดี๋ยวจอยจะต้องซัก แต่ว่าเจอแบรนด์นี้ต้องรีบหยิบนะ เอ็ม เอ็ม Lafer นั่นเอง เลอะเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจอยจะต้องซัก ซักก็น่าจะซักมืออะ เป็นชุดเดรสนะคะ สไตล์ใส่ทำงาน ถ้าใครไปเจอของมือหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะขายได้ประมาณร้อยเหรียญเลย เดี๋ยวจอจะตั้งอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้ ต่อมาอันนี้ อันนี้คราวก่อนนะจอยไปเจอ แต่ไม่ได้หยิบมาไง แต่วันนี้หยิบมา แบรนด์ก็คือ Calvin Klein นะคะ โชคดีว่าเขาส่งซักแห้งมาเรียบร้อยแล้ว ปกติการส่งซักแห้งที่เนี่ยเขาจะมีป้ายอย่างนี้ติดมาเนาะ แล้วให้ดูสังเกตลายผ้าจะคล้ายๆเหมือนลายผ้าหนังอะค่ะ ก็เลยเลือกซื้อมาเพราะว่าลายผ้าหนังเนี่ยเดี๋ยวเราจะขายได้ช่วงหน้า fall นั่นเอง แล้วนี่ก็เป็นชุดเดรสนะคะ ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกงานก็ได้ ลายผ้าเป็นอย่างนี้เนาะ ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยก็น่าจะขายอยู่ประมาณสักสี่สิบเหรียญเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่นะคะ แล้วก็สภาพถือว่าดีเลยนะ ต่อมาตัวนี้ ของใหม่ เวลาได้ของใหม่แล้วดีใจมากเลย แล้วที่สำคัญเป็นผ้าลูกฟูกด้วย ผ้าลูกฟูกสีดำนะคะ ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้า ปกติถ้าเป็นของมือสองเนี่ย เราจะขายประมาณยี่สิบห้าเหรียญเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นของมือหนึ่งก็น่าจะตั้งอยู่ประมาณสักสี่สิบนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้ได้ลดราคาถ้าจอยจำไม่ผิดป้ายสีแดง นี่ป้ายสีแดงก็เท่ากับตัวนี้จ่ายไปแค่สี่เหรียญเนาะ จ่ายไปแค่สี่เหรียญเท่านั้น แบรนด์คือ Nix and So ของใหม่ นี่ของใหม่ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเหรียญนะคะ แล้วอันนี้เป็นชุดแม็กซี่เนาะ จะเป็นแบบผ้ายืดๆเด้งๆนะคะ มินิมอลเป็นทรงแขนยาว แล้วก็ชุดกระโปรงยาวแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าได้มาสี่เหรียญเนาะ ราคาขายก็ว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบนะคะ รุ่นตัวนี้ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือแบรนด์ Lulu's อันนี้ค่ะ ซื้อมาเพราะว่าเป็นชุดแม็กซี่สีเหลือง ตอนนี้เราอยู่ซัมเมอร์อยู่เนาะ เราก็ยังขายแนวๆนี้ได้นะคะ เป็นชุดแม็กซี่ยาวเลย แล้วก็เป็น ruffle นะคะ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ก็จะขายประมาณสามสิบเหรียญ ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าจอยพยายามหาเสื้อผ้าที่เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนังเรื่องบาร์บี้นะดังมาก พอดังเนี่ย เออ มันไปตรงกับคอนเซปต์คนที่เขาชอบใส่สีชมพูก็คือสไตล์สาวหวานนั่นเองนะคะ ถ้าตามในออนไลน์เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีหลายคนเลยที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสไตล์บาร์บี้นะคะ ก็พอสไตล์บาร์บี้แล้วก็ต้องเป็นโทนเสื้อผ้าสีชมพูนะคะ ก็เลยพยายามไปหาเสื้อผ้าสีชมพูมา อันนี้ก็แบบเป็นสี hot pink เลย แบรนด์คือ Therry นะคะ เป็นแบรนด์ที่ดีด้วย จอยน่าจะขายอยู่ราวๆสักสี่สิบหรือห้าสิบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าเป็นผ้าซิลจอยได้มาแค่สี่เหรียญเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะ คือโชคดีว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยคล้ายๆผ้าซาตินนะ คล้ายๆผ้าซาตินแล้วคือสีสวยด้วยนะคะ ก็เลยทำให้จอยเนี่ยสามารถขายได้ราคาดีเนาะ ต่อมา เรามาใบนี้กัน วันนี้แม่ค้าพูดเร็วหน่อยนะ เพราะว่าจอยไม่อยากให้แบบคลิปจอยมันยาวเกินไป เพราะว่าเวลามันยาวเกินไปเนี่ย มันอัปโหลดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> มันอัปโหลดยากมากเลย จอยอยากให้ทั้งคลิปช้อปปิ้งแล้วก็คลิป haul เสื้อผ้าเนี่ยพยายามอยู่ในคลิปเดียวกันเนาะ ก็เลยจะพยายามพูดเร็วนิดนึง อ่ะ ต่อมาอันนี้คือแบรนด์ Love ที่สำคัญเป็นของใหม่นี่ ป้ายแล้วโทนเป็นสีชมพู เป็นเสื้อสเวตเตอร์คอเต่านั่นเองนะคะ นะก็จริงๆ อันนี้ใส่ช่วงหน้า winter อันนี้ใส่หน้า winter ก็ได้ หรือว่าช่วงสปริงก็ได้นะคะ โทนสีชมพู โอเค ต่อมา วันนี้ได้ของใหม่หลายตัวเหมือนกันนะ พยายามหาของใหม่ด้วย อันนี้แบรนด์ Lilly Pulitzer นะคะ ถ้าใครเจอโทนสีสดๆอย่างเงี้ย พยายามให้นึกถึงว่าเป็นแบรนด์นี้ก่อนเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยป้ายไซส์มันโดนตัดหายไป แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจอย เออวัดแล้วก็แจ้งไซส์บอกลูกค้านะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ น่าจะขายได้ประมาณ สี่สิบ เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้สภาพดีเลยอ่ะ อันนี้คือโพลิสเตอร์นะคะ เป็นคาร์ดิแกน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออเขาเรียกว่าอะไร เรียกคาร์ดิแกนไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ จะเป็นเสื้อคลุมอะค่ะ เนาะ เป็นคาร์ดิแกนสไตล์กิโมโนอะค่ะ แขนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ยาวด้วย ยาวอยู่ประมาณแข้งเลยนะคะ ตัวนี้ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ตัวน่าจะขายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ดีใจมากเลยได้อันนี้มาน่ารักมาก อันนี้คือแบรนด์ J. Crew นะคะ เป็นของใหม่แต่ว่าป้ายราคาเนี่ยหายไปนะ และที่สำคัญคือไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็คือ สอง เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เสื้อสเวตเตอร์แบบเนี้ย Goodwill อ่ะเขาคิดราคาอยู่ที่ห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ อันนี้เดี๋ยวจอยน่าจะขายอยู่ราวๆสัก สี่สิบ เหรียญ ต่อมาสีชมพู สีชมพูอีกแล้วนี่ น่ารัก อันนี้แขนเวลาใส่มาจะเป็นแขนทรงยกเนาะ แล้วก็ใส่มาจะเป็นทรงจ้ำนิดนึงนะคะ แบรนด์คือ French Connection ของใหม่ ที่เอ่อ Marshall บริจาคมา สิบหกเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ แต่ว่าราคาป้ายอยู่ที่ เก้าสิบแปด จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสัก สามสิบ หรือ สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นลายกิงแฮมนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงแต่ว่ากึ่งเลกกิ้งนะคะ เพราะว่ามันรัดรัดกึ่งเลกกิ้งเนาะ แต่ว่าตัวขาเนี่ยเป็นทรงขาตรงนะคะ ไม่ใช่เป็นทรงขา skinny อันนี้ ที เจ Maxx บริจาคมา สิบหกเหรียญเก้าสิบเก้า เนาะ อันนี้เป็นของใหม่ แบรนด์ก็คือ Rachel Zoe นั่นเอง อันนี้จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสักไม่ ยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบ เนาะ ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ตัวนี้ เสียงดังหน่อยนะ จอยเปิดประตูแล้วข้างนอกไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ต่อมาอันนี้ เดี๋ยวนะหาป้ายออก อันนี้คือ Knox Rose นะคะ ของใหม่ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า อันนี้ จอยน่าจะขายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ จะเห็นได้ว่าเป็นปักหมดเลย แล้วก็เป็นทรงแขนยาวโทนสีแดงนะคะ อันนี้เป็นสไตล์โบโฮนั่นเอง ตัวนี้ ตัวนี้แบบว่าปกติแล้วอะจอยไม่ค่อยได้มองหาเสื้อผ้าที่เป็นพวกเสื้อสเวตเตอร์เนาะ แต่วันนี้พยายามแบบจะเดินดูให้หมด จะพยายามเดินดูให้หมดนะคะ แล้วก็ไปเจอตัวนี้ คือโชคดีมากเลยนะคะ ไปเจอมา อันนี้คือ Rachel Zoe นั่นเองเป็นของใหม่เนาะ แต่ว่าป้ายหายไป เป็นอันแบบนี้ เป็น blazer เป็นสไตล์หนังเนาะ ตัวแขนเนี่ยเป็นหนัง คอปกเป็นหนัง แต่ว่าตัวเนื้อผ้าตรงเนี้ยไม่ใช่หนัง ถ้าเป็นหนังทั้งหมดอ่ะ ขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะ แต่ว่าอันเนี้ยจอยน่าจะตั้งราคาอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ นะคะ พยายามไปหาเสื้อ blazer jacket อ่ะ ที่มันเป็นกระดุมสองแถวแบบนี้นะ ยิ่งไปเจอเป็นกระดุมสีทองยิ่งขายได้นะคะ อันนี้จอยได้มาเพียงแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ โชคดีมาก โชคดีมาก อ่ะ ต่อมามาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้คือ เออ สองสามอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยไปอ่ะ ก็จะเจอแบรนด์นี้ตลอดเลยคือ Freud นะคะ ไม่รู้จัก search ลง search ใน eBay แล้วก็ Poshmark อ่ะ คือมันไม่มีแบรนด์นี้โชว์ขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าจอยซื้อมาเพราะว่าเป็นของใหม่ แล้วเป็นโทนสีชมพูที่สำคัญสีแดง สีแดงก็คือลดครึ่งราคา ได้มาเพียงแค่ เออ สามเหรียญ อืม ตัวนี้ได้มาสามเหรียญนะคะ ก็เลยเลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นโทนสีชมพูเนาะ เจอเยอะแต่เอามาแค่ตัวเดียว เพราะว่าเป็นโทนสีชมพูนะคะ เจอเป็นเดรสเป็นกางเกงด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เอามา เพราะว่า เออ ไม่เคยขายแบรนด์นี้ แล้วก็ไม่มีคนที่เขา search หาแบรนด์นี้ด้วย ก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงเอามาเนาะ อันนี้คือแบรนด์ Talbot ค่ะ เป็นโทนสีม่วงพาสเทลนะคะ อันนี้ก็ใช้คำว่าบาร์บี้ได้ เพราะว่าเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นคาร์ดิแกนนั่นเอง ได้มาห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ คาร์ดิแกน น่าจะขายอยู่ประมาณสัก สามสิบ เนาะ ต่อมา Rachel Zoe นะคะ โทนอ่ะเป็นโทนสีแบบสีส้มๆเนาะ ไม่มีป้ายนะ แต่ว่าจอยนะลองเช็คข้างใน ส่องข้างในแล้วคือมีกระดุมให้แบบนี้แสดงว่าเป็นของใหม่ แต่ว่าไม่มีป้ายราคานั่นเอง เป็นทรงกางเกงนะคะ โทนสีประมาณนี้เราก็จะขายกันช่วงหน้า fall เนาะ ซื้อมาหกเหรียญสี่สิบเก้า ราคาจอยตั้งน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบห้า ต่อมาสีชมพูอีกแล้ว อันนี้ อันนี้คือแบรนด์ Talbot นะคะ แล้วก็เป็นผ้าวูลที่สำคัญเนี่ย ที่เลือกเอามาเพราะเป็นสีชมพูเนาะ บวกด้วยตารางแบบเนี้ย ถ้าย้อนไป เออ สมัยแบบ วาย ทู เค ยุค สองพัน อะไรเงี้ย ก็จะฮิตคาร์ดิแกน เออ เป็นลายตารางแบบนี้นะคะ เราก็เลยเลือกซื้อมา แต่ว่า เออ ตัวเนี้ย ผ่านการใช้งานมามันจะมีขุยเนาะ แต่เดี๋ยวไงจอจะต้องทำความสะอาดก่อนนะ ได้มา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้แบบเป็นสไตล์สี colorful มาก เป็นเหมือนลายดอกทิวลิปนะคะ แบรนด์คือ Talbot ที่สำคัญ อุ๊ย จริงๆ อันนี้เป็นของใหม่นะ ทำไมป้ายหลุด อ๋อ นี่ ป้ายไม่หลุด ป้ายอยู่นี่ นี่ค่ะ เป็นของใหม่ได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยน่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อมา อันนี้ อันนี้ได้ครึ่งราคา สีแดง ได้ สี่เหรียญ เป็น blazer ที่สำคัญคือเป็นของใหม่ เนี่ยค่ะ ยังมีแท็กห้อยอยู่เลย อันนี้ Nicole Miller นะคะ จริงๆ ตอนแรกก็คิดจะเอามาดีไหม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจอยเอามาเป็นกระดุมสองแถบแบบขายไปแล้วนะ ตัวนั้นนะ แต่ว่าอันนี้เป็นกระดุมเม็ดเดียวเนาะ เป็นกระดุมเม็ดเดียวเนี่ยจะขายไม่ดีเท่ากับเป็นสองแถวอย่างที่จอยบอกเนาะ แต่ว่าจอยมองว่าเป็นของใหม่ เป็นของใหม่แล้วก็แค่สี่เหรียญเองก็เลยเลือกซื้อมานะคะ ก็อันนี้จอยน่าจะตั้งอยู่ราคาประมาณสักสี่สิบนะคะ ราคาประมาณสักสี่สิบต่อมานี้ ตัวเนี้ยอยู่ตัวแรกเลย Irene Fisher อันนี้เป็นเสื้อแท้งเฉยๆนะคะ เขาคิดสองเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยน่าจะขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ เพราะว่าเป็นแค่เสื้อแท้ง ต่อมาตัวนี้ อันนี้คือ Nicole Miller ค่ะ อันนี้เป็นของมือสอง แต่ถ้าถามจอยนะ สภาพเหมือนใหม่อะ สภาพเหมือนใหม่มาก แค่มันไม่มีป้ายอะ จริงๆ เพราะว่ากระดุมก็ไม่มีรอยเลยเนาะ กระดุมไม่มีรอยข้างในแบบว่าสภาพดีมากนะคะ ตัวนี้เออซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ถ้าของมือสองเขาก็น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบห้า นะคะ ต่อมา วันนี้จอยตั้งใจพยายามหาแบรนด์ J. Crew ด้วยนะ ที่เป็นชุดเดรส เพราะว่าช่วงที่ยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งเนี่ย จอยก็ศึกษาทำการบ้านว่า เอ๊ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราขายอะไรไปบ้าง เราขายเดรสชุดไหนไป เออ แบรนด์ไหนที่เรามีสต็อกในร้านค่อนข้างเยอะ แบรนด์ไหนที่เราขายได้แล้วเราไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ศึกษาดูว่า เออ เดี๋ยวนี้ J. Crew จอยไม่ค่อยได้ซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ก็เลยพยายามมองหาแบรนด์ J. Crew แต่ก็ไม่ค่อยได้ ช่วง ช่วงไหนที่เราตั้งใจจะหา เรามักจะหาไม่ได้ แต่ถ้าช่วงไหนที่เราไม่มองนะคะ มันจะมีเยอะเลยนะ วันนี้ก็คือได้มาแค่ตัวเดียวเองมั้งเนาะ เป็นแบรนด์ J. Crew แล้วไซส์เล็กด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าจอยเคยขายในแนวนี้ได้ แล้วก็เป็นผ้าทวีต ผ้าทวีตเนี่ย เราจะขายกันได้ช่วงฤดูต่อไปเนาะ ชุดสไตล์นี้เป็นชุดทำงานนะคะ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ผ้าทวีตแบบนี้จอยอาจจะขายได้ถึง สี่สิบ เหรียญเลยนะคะ ต่อมาอันนี้คือ Calvin Klein นั่นเอง โทนสีเขียวเราจะขายได้ช่วงหน้าฤดูต่อไปนะคะ ให้ดูแขน แขนเป็นทรงแขนยก เวลาใส่ออกมาความยาวจะอยู่ประมาณเข่าเนาะ ตัวนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ของมือสองเจ้าก็น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ เนาะ ต่อมา อันนี้ อันนี้เป็นของใหม่ จอยว่าจริงๆ น่าจะเป็นเซต น่าจะมีเสื้อด้วยนะ แต่ว่าจอยเจอแต่กระโปรงอย่างเดียว ก็คือ Rachel Zoe นั่นเองมา พร้อมป้าย เป็นลาย Tropical นะคะ เป็นกระโปรงแม็กซี่นะ กระโปรงแม็กซี่ยาวแบบนี้นะคะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ต่อมาแบรนด์ Knox Rose นะคะ จอยได้อีกตัวหนึ่ง พยายามอะเลือกเป็นไซส์ใหญ่นะ แบรนด์นี้ไซส์เล็กๆเลี่ยงอย่าเอามา ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะขายได้ อันนี้ก็จะเป็นกิโมโนเหมือนกัน เป็นคาร์ดิแกนนะคะ แล้วเป็นผ้าแบบกำมะหยี่เนาะ แล้วก็มีลวดลายอย่างนี้เนาะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ตัวน่าจะขายอยู่ประมาณสักสามสิบนะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้วันนี้เจอหลายตัวเลย แต่ว่าส่วนมากเนี่ยมีตำหนินะคะ เลอะก็เลยไม่เอามา อันนี้คือ Chico's นะคะ รุ่นก็คือ Traveler นะคะ พยายามหาให้เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์หนึ่งเนี่ยยังขายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือไซส์สอง ไซส์สามขึ้นไปเนี่ยจะดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นแบบ tunic dress นะคะ สังเกตได้แบรนด์เนี้ยถ้าเป็น Traveler ค่ะ จะเป็นแบบผ้าเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มคนที่แบบมีอายุขึ้นไปหน่อย เขาก็จะใส่แนวนี้เนาะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จะน่าจะขายอยู่ประมาณสามสิบเหรียญ ต่อมาโอ้ อันนี้จอยจะซื้อไปให้พ่อ เพราะว่าจอยมีแผนว่าจะกลับเมืองไทยเดือนสิบเนาะ กะจะอยู่ เอ่อ กลับไปน่าจะกลางเดือนสิบ แล้วก็กลับมาอีกทีก็น่าจะปลายเดือนพฤษภานะคะ อันนี้ก็เลยจะซื้อไปให้เขานั่นเองเนาะ ตัวหนึ่งเป็นของพ่อนะคะ อันนั้น เออ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือ Express ค่ะ The Portofino นะคะ เออ ถ้าเจอแบรนด์ Express ส่วนมากเราจะหาให้เป็นลาย The Portofino นะคะ ถึงจะขายได้ก็ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะ ตั้งราคาขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ รุ่นเนี้ยทรงเหมือนกันหมดเลย ด้านหน้าจะเป็นกระเป๋านะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระเป๋า แล้วก็แขนจะพับเบิ้ลขึ้นได้ ส่วนมากเราจะเลือกซื้อเป็นลายๆเนาะ แต่เผอิญว่าวันนี้ไปเจอเป็นโทนสีดำก็เลยลองเลือกซื้อมา อันนี้ อันนี้เลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นผ้าแคชเมียร์เลย ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ให้ดูลาย ลายเป็นแบบนี้ ตัวเล็กก็ไม่เป็นไร ตัวเล็กก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าโทนสีนะ มันจะดูสีซีดๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นสี สีกรมท่านะคะ ซื้อมาห้าเหรียญสี่สิบเก้า เออ น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือ Coldwater Creek ค่ะ เลือกมาเพราะเป็นของใหม่ แล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่ จอยชอบข้างหน้านะ เป็นเสื้อแบบทูนิกอะค่ะ แล้วก็เล่นอัดจีบเนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาเราว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบ ต่อมา ตัวสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะ กางเกงยีน อยากจะให้ดูรุ่นนี้ ปกติอะจอยไม่เลือก ไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือ Rock Revival นะคะ เป็นของผู้ชาย ดีว่าเขามีชื่อรุ่นให้ ชื่อรุ่น ไซส์ สามสิบสาม ก็อยากจะให้ดูลูกเล่น ของผู้หญิงเนี่ยขายไม่ดีเท่ากับของผู้ชายนะ ถ้าใครไปเจอของผู้ชายอ่ะ พยายามเลือกมาอ่ะ ให้ดู ให้ดูลูกเล่นและให้ดูด้านหน้า คือลูกเล่นกางเกงดูดีค่ะ จอยก็เลยเลือกซื้อมาเนาะ ซื้อมาสี่เหรียญ เอ้ย ซื้อมาเจ็ดเหรียญสี่สิบเก้า ราคาขายอ่ะ น่าจะอยู่ไม่เกินห้าสิบ ไม่น่าจะเกินจากห้าสิบนะคะ จอยว่า อ่ะ เดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าเมื่อไหร่จอยจะขายได้ อันนี้คือสินค้าทั้งหมดนะ หมดไหม หมดแล้วนะคะ เป็นสินค้าทั้งหมดที่จอยได้มา จอยแวะไปมาด้วยกันทั้งหมด สองร้านนะคะ สินค้าทั้งหมดเนี่ยจอยจะซื้อเอามาขายในร้าน eBay แล้วก็ Poshmark ของจอย ถ้าใครสนใจอยากจะอุดหนุนนะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลย อยู่ด้านใต้ ถ้าอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในอเมริกานะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้สินค้าเนี่ย น่าจะจัดส่งไปถึงได้ประมาณสักสองสัปดาห์นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของจอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วก็อยากรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านใต้คุยกันนะคะ ใครเข้ามาใหม่ยังไงก็ทักทายคุยกันได้นะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ